สวัสดีครับสมาชิกวันนี้ก็มาเล่กูหนึ่งกิโลตีสนามบ้านเจ้าตุง วันที่สิบสามที่ห้าหกแปด กูหนึ่งกิโลนี่ก็คือไอแดงหมูตองกับไอหลังราด ตารู อ่าสมาชิกเรามาเล่กันที่ไอแดงก่อน ไอแดงหมูตองแดงหมูตองตัวนี้อายุดีแล้วสมาชิกราวเจ็ดแปดปีไปนู่นแล้วแหละ อืมการอมเก้ารอบนี้รอมเก้า เอ่อตัวนี้จนจนไปลั่งสมาชิก จนไปลั่งไปลั่งยาวๆไปลั่งหลักตุบไปลั่งหลัก แคว้นหลักอ้อยหลักปาง ไปลั่งแล้วก็ เปื่อนก้าวมาก็มันร่วนตุบมาเลยสมาชิก ตีกับปางขึ้นแบบนี้อย่างที่ก็ ก้มขึ้นน้อยไปเลย กับ อย่างที่ก็หลักโต อืมตัวนี้ไปลั่งยาวๆ ไม่กลัวเดินหน้า รอยเปื่อนก้าวอย่างเดียว อืม ช่วงหลังๆก็ มัน รวยมากนะตัวนี้รวยโลกหลังที่ เออ ตัวนี้มันจนมา ดาวดามัวเลยดาวดามัวล่ะดุดกันนามาดาวทิพนาที ก่อนยีนาก็ เหมือนกับไกลๆเวียงวัวกันแล้วแหละตัวนี้แต่ว่า โกจนไปยุงมือยุงมือตึงก็ มันก็มาหน้ามาหน้าตึงไอ้นู่ ยอมเล่นเองไปเอง <laughs> หนาปน กามาเล่ดี ไอหลังราดนะไอหลังราดตารู ตัวนี้ก็น่าจะเป็นหัวกล้องทีมนั่นเองตัวนี้ก็ ลูกกล้องไอ้กลาก แดงงามกาวหลานเล็กหรือไวกลากตัวนี้อยู่ที่เสียอึง กาลารุดกาพึ่งนาลาวไอ้กลาก อืมตารูตัวนี้อายุราวๆที่ห้าปีสมาชิกประมาณนั้นโดยประมาณนะ อืมก็ตัวนี้น่าจะก็เดิมนะน่าจะก็เดิมก็วัดก็น่าจะ เอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ตามที่ผมเล่นนะ กับผม เอ่อตารูตัวนี้ก็เจิงจุน ไม่ก่อยเดินหน้ากันเรื่อยๆ ตัวนี้ไปหน้ามาลัง ไปหน้าก็หลักตุบไปหน้าหลักก้มมัว หลักขึ้นจนจนไปเบิ้ลเหมือนกันกับตัวนู้นจนไกลๆกันแต่ว่าตัวนี้มี มีหลักโตหลักต่อกลาง อืมจนไกลๆกัน มาเล่ตลาดอุ่นตลาดอุ่นกูนี่อยู่ที่ เอออยู่ที่หลังตราดตารู้เราว่าตึงงก ร่างกายนะ ร่างกายผมเล่ว่า ตารู้อยู่จับจับเป็นเนื้อว่า ตัวหลังตราดนั่นนะ ผมเล่ว่าร่างกายมัน อยู่แข็งแรงว่า ตัวแดง ก็อยู่จวงหน้าใหญ่ๆ แต่ความรุ่งผมว่าน่าจะได้ตารู้ เขาวันน่าจะเอา ตัวหลังราดนะเป็นกินแล้วก็ ตัวแดงหมูตองนี่ก็ต่อเขา รอมเขา กับผม กูนี่ตาเล่ว่าเคยเดินหน้าตามาจิก เคยเดินหน้าเคยหลักตุบใกล้กันแน่กูนี่ตาเล่ แต่ผมเล่นะกูนี่ผมว่า อืมน่าอยู่หลังราชนะน่าอยู่ตาโร่ผมว่า กับ อืมนั่นแหละตาเล่ว่าใกล้ลงใกล้ตามาจิก น้ำประมาณนี้บางทีก็อ้ายมือได้กัน แต่ผมว่า ถ้าว่าเตี่ยมาเตี่ยมกกันผมว่าหน้าหน้าความมือ กูนี่ตามาจิกเอ้ย หน้าความมือผมว่า ผมว่าระยะยาวๆวัน น่าจะเป็นกล้องตารู เพราะว่าตารูนี่ก็จนมายี่สิบสามสิบนาทีเหมือนกันตามาจิก เออตัวแดงกันนะอยู่ราวๆสิบนาทีว่าว่ายี่สิบนาทีอยู่ราวๆมัน อืมเพราะว่าวัวลาดุดตัวแดงนี่มันต่ำตาเวียงผมว่านะ ผมว่านะ ผมว่ามีมีโอกาสเวียงได้ล่ะมีโอกาสแปลกติกาเพราะว่า ตายตายอันตารูมันจะยืนนิ่งได้ไหมจิกมันจะนิ่งมากช่วงตายตาย ตารูก็มีลูกแต่ว่าหมาลั่งยาวๆเหมือนกันนะช่วงตายตายแต่ว่ามันหมาลั่งโลก หมาลั่งหลักตุบ หมาลั่ง หมาหน้านักๆอืม ผมเลยมาโลกแต่ว่าตัวแดงกันผมเลยว่า บางทีมันก็โลกบางทีมันก็เลี่ยยากผมว่าตัวแดงนะแต่มาจริงนะ อาการนะอาการผมว่า ตารู้อาการดีว่า อาการการจนนั้นนะ กับเรียจะหนิงว่าจะ อืมจะเป็นตัวหนามากว่าผมว่า กาผมอายไปอยู่ตีตารู้นะตัวนี้ กาตาข้อมูลผิดพลาดประการใดก็เอาไปเจ้าของวัวต่างต้องฟังด้วยนะครับ เออกาเป็นแนวตั้งในการรับชมวัวการให้สมาชิกรับชมวัวโดยความสนุกสนาน เออเป็นเกมกีฬา ผิดพลาดแล้วก็เอาไปด้วย กับผม สวัสดีครับ